สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะ คุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC เอา เดี๋ยวบุกสวนได้กึมก่อนครับ ฮะ
พี่บ่าวมีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่
แก่แล้วบ่
ไม่แก่ได๋ ค่อยสุกเมื่อกี้นี่ นี่
บุกก่อน ไม่แก่ ไม่แก่ บ่เชื่อหรอก กินก่อน
กินดู เขาไม่หลอกนะ
เออ
ไม่แก่
เอาม่วง สีม่วง
ฮะ
เอาสีม่วง สีม่วง
สีม่วง เอาสิ
เอา นี่พอแล้ว เคยกินใส่ส้มตำเนี่ย พอ เนื้อ เนื้อ โอ้ บ่เอาอะไรแล้ว เอาแค่ เอาพอกินพอ เออ เอา เออ ดีกว่าบ่ปลูกเนาะ
เอาสีม่วงบ่
เออ เอาตัวพอดีกิน
สีเขียวไม่เอาบ่
สีเขียวตัวหนึ่ง สีม่วงตัวหนึ่ง สั่งไปตัวเดียว FC
สั่งไปของเจ้าของ
เออ ไปปัดสู่เจ้าของ
<laughs> เดี๋ยวเก็บมะเขือให้พี่บ่าวก่อนนะคะ รู้ตัวเองเด้อ เออ สั่งย่างกะ เออ ของตัวเอง
อีหลีดอก คือว่าผักยังเขากินอยู่ลาวอะ ผัก
ฮะ
กินอยู่ลาวไหม ผักยังวะ คือผักชีอะ
ที่ไหน
พอแล้ว เดี๋ยวพอ สีเขียวนิดนึง คล้ายๆ กับผักชีอะ ผักชีลาวอะ ที่เขากินใส่เฟอ เฟอ
บ้านเราไม่มีหรอก
ปลูกไปปลูกมันไก่กินหมด
เจ้าปลูกบ่
เออ เอามาแต่ลาวเลยปลูก
บ่
ไก่มันกินหมดแล้ว เพราะว่า
มะเขืออะไรนี่ มะเขือประหลาดนี่
นั่นแหละ
เฮ้ย พี่บ่าว มะเขือ
อย่าคิดลึกขนาดนั้น มา
ไม่ใช่
ถุงสิถุง
ดูดิ โอ้ มะเขืออะไรลายเหมือนงูเลยพี่บ่าว
เออ
นี่ นี่
มันเหมือนกับคอริโก
ไม่ใช่
อ่ะ ถุง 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 ถุง
นี่ค่อยปิ้งเอา
เออ บ่
เออ เออ กินปิ้ง
ปิ้งแซ่บ แซ่บบ่
หวาน หอม
เดี๋ยวชิม ชิมก่อน
ชิมสิ
ให้ดูชิมก่อน
แกะเปลือกมันออกก่อนนะ
เหรอ
พี่บ่าวดู ค่อยจะทำให้เจ้าดูดิ
มา
โอ้ มันยังไม่สุกเลยนี่นะ
เออ เออ หอมเนาะ เออ หอมว่ะ
นี่เดี๋ยวก็จะเอาอันนี้ให้เจ้ากิน นี่
เราชิมก่อน
เอามะเขือเผา
อันนี้บอกตำพริกหยวกเหรอ
อันนี้เหรอ ไม่ต้องใส่พริกหยวกก็ได้ อร่อยเหมือนกัน
เหรอ
ใส่พริกหยวกก็อร่อย เดี๋ยว ลงลบ เอานี่ให้ลุงบ่าวนี่
อย่ามันลุงเลยนะ หมา หมาเรียกลุง
ลุงหมา เอานี่ให้ลุงหมา
เออ นายจี้ไปไหน จี้กลับบ้านเมื่อวานเนี่ย เยี่ยมบ้านแล้ว
ไม่ใช่ ติดไอ้นั่นจุดจุด
เนี่ย
ติดหอย
เหรอ โอ้ เออ
เจ้าก็ได้ ไม่กลับ
ใส่หอย ใส่หอยขม เผ็ด เผ็ด เผ็ดป่ะ
ไม่เผ็ด หวาน
เหรอ
เจ้ากินดู
โอ้ โอ้ เออ น่ากลัวผักนี่วะ
อะไรน่ากลัว
น่ากลัว น่ากลัว
เดี๋ยวค่อยเอาซอสเหยาะให้ก่อน
มันใส่อีก
ต้องใส่ซอสด้วย
โอ้ แม่นบ่
เออ
กินยากใช่ปะ
เชื่อไว้นะพี่บ่าว
กินยากสิเนาะ
ฮะ ดู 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 เอาซอสเหยาะแล้วก็เอาช้อนตักเอา มันร้อน
เนาะ โธ่ น้อย เกิดมาเพื่อกินนี่แหละ นี่ นี่ หวาน ถ้าหวานสิซื้อปลูกนี่ เขามีขายตลาดเนาะ
มี
โธ่
อ่ะ จะตักกินเลยทีนี้มันร้อนนะบอกไว้ก่อนนะ
นะ เออ รู้อยู่ แก่แล้ว
เหรอ เอ้า รู้ตัวว่าแก่แล้วปีนี้นะ
เออ ดูสิ
เป่าก่อนสิ เออ ลวกปากนะ
เออ เอาใส่จมูก
เอาสิเมียพี่บ่าวชิม
ดีอ่ะ
อร่อยไหม
หอม หอม เออ กินสปนปลา
เข้าท่านะ
ได้อยู่
ไม่ต้องต้มไง เผา ค่ะ
เออ ดีป่ะ
มันนิ่มนะพี่บ่าว
เออ
ครั้งแรกของพี่บ่าว
ทำอะไรผีบ่าว
ไม่รู้ เมียเจ้าเอาอะไรให้เขากินไม่รู้แล้ว ครั้งแรกนะเนี่ย ไม่เคยกินนะ
อะไรผีบ่าว
เอาอะไรกินแต่ส้มตำมัน
ฮะ
มะเขือ
คือยาว
ของใหญ่ ของใหญ่
เลย มีไส้ มีไส้ด้วยบ่
มีหมดแหละ มันก็เหมือนปลาเลยอะ
เนาะ
อะไร มาเอามะเขือยาวบ่โอ้โห
นี่
เหมือน
ตีโก เจอ
เหมือนมีด
ถ้าเจอนี่เจอเอ้ยนี่ เดินไม่ได้เลย
แล้ว
อะไร มีด
ไม่ ถ้ากินหมดนี่เดินไม่ได้เลย อิ่ม
เออ
เออ คิดไป
เอามาทำอะไร
แกบอกว่าเอาไปกินกับอะไรนะ
ใส่ส้มตำ
อ๋อ มาเอามะเขือ
ก็มีมะเขือเทศอยู่อะ
มี สีแดงด้วย
มี ของข้อยก็มีนะนะ
นี่ สีเขียวอยู่
อย่าไปเข้าใกล้
ไม่ ของข้อยเนี่ยใส่ตู้เย็นเอาไว้เยอะแยะ
โอ้ย มันเทศนะ
โดนเทศ
กินหรือเปล่าข้าวดำอ่ะ
นะ ไหน ใส่ถุง
เนี่ยเสียงทำไมแปลก
นะ เออ มันหนาวไป หนาวไปแหละ
ๆ ฮะ
เริ่มหนาวไปอย่างนี้แหละ
ทำไมดูเหมือนจะไม่ค่อยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ เหมือนเดิม
ก็อายุเยอะแล้วเนาะ
ทำได้แหละ นี่กินหมดละ
นะ ข้าวเหนียวดำ
จกข้าวเหนียวให้เรานะ
เอา ถูกไหม
เอาข้าวเหนียวดำให้
นี่นานๆ แวะไปทีเป็นอย่างนี้ มันขอดีอย่างเงี้ย
ฮะ
นานๆ แวะมาทีก็เป็นแบบนี้
เออ ขอดี
ของดี
อ๋อ ถ้าเจอกันบ่อยมันจะเบื่อหน้า
เออ เออ เออ
โอ้
รู้ตัวเนาะ
เออ
จริงนะใช่ไหม นานๆ เจอกันที ไม่ต้องเจอบ่อย
เออ เอา
เดือนละครั้ง
เออ
อยู่ใกล้ๆ กันเจอกันเดือนละครั้งเลยเหรอ
เออ มันรีบฟันเลย มันอยู่กันติดกันมากอะ ไม่น่าหรอก
เออ
เดี๋ยวก็กัดกัน
นานๆ เจอกันเนาะ
อ๋อ อันนี้คือสาเหตุที่เจ้ากับเมียเจ้าอยู่กันคนละที่
ไม่ใช่ ตอนนั้นเขาน่าจะให้อยู่กัน
คนละส่วนอันนั้นเนาะ
นั่นต่างหาก
อันนี้เพื่อนฝูงเนาะ
เออ อาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
ค่อยเจอกัน
ใช่
นี่นะทุกท่านเคยแล้ว
ได้ ได้กินเช้านี้
ฮะ กินซุปมะเขือ
นี่บ่
ไม่ใช่
เหรอ
มะเขือเหมือนเจ้านั่นแหละ
เดี๋ยว
ช่วงนี้พี่บ่าวไปทำอะไรเนี่ย
ไหน
เจ้าน่ะ ช่วงนี้เจ้าไปทำอะไร
ยังไม่รู้เลยว่าไปทำอะไร
มี
เจ้าทำอะไร ไปเห็นเจ้าขี่รถ
อ๋อ วันไปวันทำไมไปลงแขก
ขี่รถเบิ้ลซ้ายเบิ้ลขวา
เอ้ย วัยรุ่น
วัยรุ่นเนาะ
เออ
ไม่รู้ไปไหน บางทีก็แบกโน่นน่ะหน้าไม้ไปแล้ว
เนี่ย ยิงปลาเนี่ย
ได้ยิงเปล่าปลาเนี่ย เห็นแต่ถือมา
เออ ได้
ตอนกลับเนี่ยเห็นแต่ถือ แต่อันนั้นกลับไม่เห็น
วันได้สองตัวเมื่อวาน
ทั้งวันได้สองตัว โอ้ ซื้อเอาดีกว่าพี่บ่าว
มันเป็นความสุขอะ ความสุขที่หาไม่ได้
ความสุขทางใจเนาะ
ผมว่าใส่จันดีกว่า <laughs> ไม่ต้องลงทุน
น้ำเยอะไง น้ำมันไม่ได้ ที่นี่มันใส่มัน เดี๋ยวสูบน้ำก็ย้าย ก็สูบ
ย้ายบ่อย
ใช่ ต้องให้น้ำนิ่งก่อน
โน่น ห้วยถ้วยโน่น
เนาะ
นั่นปลาช่อนมีตัวใหญ่ๆ ในสระ
มีบ่
มีแต่เท่าขานี่
บ่มีหรอก
เออ ไม่มีได้ยังไง
โอเค
พี่บ่าวมาเนาะ
เออ ไปหาลูกมันนี่บ่
ฮะ
ไปหาลูกบ่
เออ
อยู่ไสลูกอะ
ฮะ
ลูกอยู่ไส
อยู่โน่น เซกาโน่น
เซกา
อากาศอำนวย
เออ ไปแล้วมาหาคนนี้เราจะไปที่โน่นเลยนะ
เซกา อยู่ที่เซกา
<laughs> ไปแล้วกลับมาหาเดย์ ไปอยู่โน่นเลยนะ
พี่บ่าวเผยแล้ว ถ้าไปแล้ว
โอเคครับผม
กลับมาหาเดย์ด้วยนะ
รอครับ รอ สวัสดีครับ
รู้จักพูดเนาะเจ้า
เออ อ้าว ไม่แน่เนาะ เตือนไว้
เตือนตาในไว้เหรอ
เออ
เตือนสติไว้เหรอ
เออ รอ สวัสดีครับ